คือวันนี้ลงคลิปให้ดู ถ้าหลงเรียกชื่อปายเป็นนุก ถ้าหลงเรียกชื่อนุกเป็นปายก็อย่าว่ากันนะทุกคน กำลังมึนค่ะ <laughs> ด้วยแบบ หัวจะปวด วิ่งรอบสองที่เนี่ยแบบว่าเนาะแต่ใดๆชอบท่านั่งเธอทุกคนเมื่อก่อนเขาจะไม่นั่งแบบนี้นะคะ เขาจะไม่นั่งขาไขว่ห้างแบบนี้นะ เพราะมันเป็นสาวค่ะ เขาจะไม่นั่ง ตอนนี้ไปโอดิโอเปลี่ยนไป คือแบบนั่งสวยมากลูก ปกติ เธอจะไม่นั่งแบบนี้ เธอจะนั่งเหมือนผู้ชายค่ะ เดี๋ยวนี้เธอกล้านั่งแบบนี้ออกสื่อนะ จริงไหม ใครเคยเห็นไปนั่งปกตินางจะนั่งแบบ หรือว่าไม่มีธนดลอยู่ ถ้าธนดลอยู่นางจะนั่งแบบสไตล์ผู้ชาย เอ๊ะ สงสัยอีกแหละ สงสัยเก่ง เนี่ยมันจะสับสนเรียกชื่อนุกเป็นปาย เรียกชื่อปายเป็นนุกเลยเนี่ย ตอนนี้มันวิ่งสองช่องไง ไม่ใช่วิ่งรอบสอง ทั้งนุกทั้งปายไง ขนาดแค่ซาวนะเนี่ย หัวจะปวด เพราะอีกช่องหนึ่งผมลงธนดล ช่องนี้ผมลงไปโอดิโอ เรียกผิดเรียกถูกก็อย่าว่ากันนะทุกคน แม่มึนแล้วลูกเอ้ย ช่วยแม่ด้วย
โอ้ที่เปลี่ยนและท้อเกินกว่าจะมีใครเข้าใจ โลกนี้มันโหด ร้ายแค่เธอเกินไป แค่เธอมากไป เธอคงแบกความหวังมากเกินไปเธอคงเหนื่อยละลาทั้งหัวใจใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไหรและไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอคงเหนื่อยละลาทั้งหัวใจใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน ถึงจะมาจะเจอว่าใครเธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเหนื่อยละลาทั้งหัวใจใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไหรและไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอว่าไกล เธอคงแบกข้าวสารเยอะเกินไปครับ ขาเธอเลยตันอย่างนี้ มองไปทางเต้ยไม่ได้มองไปทางเธอ อย่าเพิ่งร้อนตัว อย่าร้อนตัวจะไม่ได้จำถ้าเธอไม่ได้มีใครเสียงดังโวยวายจะมาเฮ้ยหนูเกิดทันเหรอลูก เกิดทันเหรอ
หนูเคยได้ยิน
เคยได้ยินผ่านๆชื่อเพลงว่าอะไรนะลูก
ค่ะ อย่าร้อนตัว
หนูมาจากตัวที่ไหนลูก อยากฟังเพลงอะไรไหมครับที่ไม่ใช่รักแรกให้ขอได้หนึ่งเพลง ฮะ อะไร เธอหัวเราะอะไร มีพิรุธ เธอ ใครชอบเพลงนี้นะ สวัสดีครับ อุ้ย นึกว่าแต่ญาติผมมาหาอะไรแบบนี้ ปุ๊บลุกขึ้นไปปุ๊บแผงลอตเตอรี่ยังไม่หมดเลยนะอย่าเพิ่งเดินมานะ เลิกซื้อหวยนานแล้ว ผมเลิกซื้อหวยนะงวดที่แล้วทุกคนเลยถูกกันอ่ะ ไม่ได้ลืม มาแล้ว มาแล้ว อะไรครับ โคตรเยอะเลย โคตรเยอะเลยคือยังไม่ได้ไปขายที่ไหนเลยเหรอลุง งวดนี้เลขอะไรเด็ดครับ เลขอะไรเด็ด99มาจากไหนอะ99มี95ปะ โอ้95หมดแล้วไม่ซื้อนะทีนี้มีเฉย เอาทำไมอะ28มีปะ น้ำชามาหยิบเอาลูกใบหนึ่งข้างบนเนี่ยหยิบให้พี่ๆทุกคนในวง1 2 3 4 5มีใครอยากมาร้องเพลงบนเวทีไหมผมจะให้ลอตเตอรี่63เลยลูกงวดนี้นี่เด็ดมาก แต่ไม่ต้องซื้อบ้านเลขที่พี่นะพี่จ่ายค่าไฟไปแล้วเมื่อวาน เฮ้ย
อยู่หน้าเวทีสามคนนะ
อะไรอะไรหน้าเวทีไม่ใช่ หน้าเวทีมาร้องเพลงกันมา หน้าบินปาร์กนะ คุณคือดวงจันทร์เอาคนนี้คุณ น้ำชาหยิบให้เพื่อนๆด้วยลูก
มอง ตะวันลับฟ้า